เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กู้จิงหมิงกลัวว่าเขาจะเอ่ยถึงเรื่องคืนเงินอีกรอบ จึงรีบให้สาวใช้ยกชาดีกับขนมเปี๊ยะไส้ผักดองเข้ามา เรื่องงานแต่งระหว่างญาติผู้น้องของข้าคนนั้นกับใต้เท้าหลัวทำให้เจ้าไม่มีความสุขหรือ กู้จิงหมิงกล่าว เจ้าอย่ากังวลไปเลย บุรุษดีย่อมไม่กังวลว่าจะไร้ภรรยา ข้าว่าญาติผู้น้องของข้าก็ไม่ได้โดดเด่นกว่าผู้อื่นสักเท่าไหร่ เจ้าเข้าไปในตระกูลขุนนาง ลากตัวออกมาสักกลุ่ม ก็จะพบคนที่คล้ายนางสามสี่คนแล้ว หลินเหมานิ่งเงียบก่อนกล่าว มีบางครั้งที่ข้าก็ถามตัวเองว่าข้าชอบนางตรงจุดใด นางปฏิบัติต่อข้าไม่ดี มีบางครั้งยังแทบถอยหนีไปไกลๆ ต่อมาข้าถึงเพิ่งรู้ว่าข้าชอบที่นางเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ที่สำคัญนางยังเหมือนเจ้าจิ่งปาน้อย สามารถอุ้มขึ้นมาเล่นได้ กู้จิงหมิงลอบคิดในใจ หากอีหนิงได้ยินคำพูดนี้ คงต้องอยากชกเขาเป็นแน่ ทว่าเขายังคงผงกศีรษะงึกงัก อืม เจ้ากล่าวได้มีเหตุผลมาก เช่นนั้นเหตุใดเจ้าจึงไม่เลี้ยงจิ่งปาสักตัวเล่า หลินเหมาทอดถอนใจยาว เขาจัดความเรียบร้อยของเสื้อคลุมตัวเอง จิ่งหมิงซ่ง ท่านไม่รู้ เดิมข้าคิดว่าในใต้หล้านี้ เรื่องที่ไม่สนุกที่สุดคือการรับราชการ ต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ซ้ำยังต้องถูกควบคุม ทว่าในขณะที่อีหนิงยังเด็ก ท่านอาหญิงกล่าวกับข้าว่า ข้าจะแต่งรับอีหนิงเป็นภรรยาได้อย่างไร หากยังไร้ตำแหน่งขุนนางใดๆ ดังนั้นข้าจึงได้ติดตามท่านมายังเมืองหลวง เพื่อแสวงหาตำแหน่งขุนนางเล็กๆ บัดนี้นางกำลังจะแต่งงานกับผู้อื่นแล้ว ตำแหน่งขุนนางของข้านี้จึงไร้ความหมายใดๆแล้ว กู้จิงหมิงไม่เคยได้ยินหลินเหมาเล่าเรื่องนี้มาก่อน ว่าเดิมทีเขามารับตำแหน่งขุนนางด้วยเหตุนี้ มิน่าเล่า หลัวเซินหยวนจึงย้ายเขาไปยังซานตง เพื่อรับตำแหน่งนายอำเภอ เจ้าใกล้จะไปรับตำแหน่งที่ซานตงแล้วมิใช่หรือ นั่นคือตำแหน่งขุนนางท้องถิ่น จะทำเป็นเล่นมิได้ กู้จิงหมิงอดกล่าวไม่ได้ ข้ารู้คำสั่งโยกย้ายจากกรมขุนนางถูกส่งมาแล้ว ข้าเตรียมจะไปสอบในวันสองวันนี้ กู้จิงหมิงรอบยินดีในใจ เขากล่าวขึ้นอีกครั้ง เจ้าจะไม่ไปดื่มสุรามงคลของหลัวซานหรือ หลินเมาส่ายหน้า ข้าคร้านจะไป ไปแล้วท่านอาหญิงต้องบ่นข้าไม่น้อย เขาทอดถอนใจ คำโบราณกล่าวไว้ว่าผิดหวังในความรักทว่าโชคลาภอุดมสมบูรณ์ จิงหมิงซ่งเงินที่ท่านติดหนี้ข้าหนึ่งพันสองร้อยตำลึงจะคืนข้าวันใดข้าจะไปซานตงแล้วยังขาดค่าเดินทางอยู่อีกบางส่วนมุมปากของกู้จิงหมิงกระตุกเล็กน้อยเจ้าเด็กคนนี้พูดอยู่ค่อนวันก็ยังคิดจะทวงเงินจากเขาเขามองคนผิดไปจริงๆนี่คือเชือกร้อยเงินชัดๆทั้งยังคิดดอกเบี้ยด้วยสมควรแล้วที่หาภรรยาไม่ได้ไม่แน่ว่าเหตุผลที่เขาไม่ไปดื่มสุรามงคลก็เป็นเพราะไม่ต้องการให้ผู้ใดไปส่งเขากู้จิงหมิงไม่มีสิ่งอื่นใดเขาให้บ่าวรับใช้เอาเงินสี่ร้อยตำลึงมอบให้อีกฝ่ายไม่ว่าอย่างไรเขาก็มีเพียงเท่านี้หลินเมาถูกเชิญออกจากจวนด้วยท่าทีประหนึ่งถูกขับไล่สายส่ง ขณะที่อีหนิงกำลังหัวหมุนจากการรบกวนของผู้ดูแลก็มีคนมาบอกนางว่าหลินเหมามาขอพบ หลินเหมายืนรอนางอยู่ข้างคานไม้ถักที่ใช้ปลูกองุ่นข้างบันไดห้องโถงกลางเขาสวมเสื้อคลุมเนื้อผ้าละเอียดดวงตาหงงดงามเขาบอกอีหนิงว่ากำลังจะไปรับตำแหน่งที่ซานตงแล้วอีหนิงฟังถึงตรงนี้ก็ชำเลืองมองเขาปราดหนึ่งนายอำเภอของเกามี่ซานตงหลินเหมาเริ่มต้นจากที่แห่งนั้นนางตบไหล่ของหลินเหมา ญาติผู้พี่เมาท่านต้องตั้งใจทำงานให้ดีอาจกล่าวได้ว่านายอำเภอเป็นตำแหน่งขุนนางท้องถิ่นทว่าอันที่จริงแล้วยากกว่าการเป็นขุนนางที่ปรึกษานักพูดจบก็ให้สาวใช้นำผลไม้แห้งและก็น้ำตาลมอบให้เขาหลินเหมาแซงถามนางอย่างติดตลก อีหนิง เจ้ารู้สึกว่าข้ามีสิ่งใดไม่ดีหรือ เขายังคงใคร่รู้ว่าเหตุใดนางจึงตอบตกลงแต่งงานกับหลัวเซินยวนแต่กลับปฏิเสธเขาอีหนิงไม่เข้าใจว่าเขาหมายความว่าอย่างไรจวบจนบัดนี้นางก็ไม่เคยรู้ว่าหลินเหมาเคยสู่ขอนางอีหนิงครุ่นคิดจากนั้นก็หลงนึกว่าเขาไม่พอใจกับคำสั่งโยกย้ายจากกรมขุนนางในเมื่อต้องเปลี่ยนจากขุนนางเมืองหลวงเป็นขุนนางท้องถิ่นแม้จะเป็นการโยกย้ายปกติก็ตามนางจึงกล่าวปลอบโยนเขาอย่างจริงจัง ต่อไปท่านต้องประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ พี่ชายสามยังเทียบท่านไม่ได้ ในหัวใจของราษฎร หลินเหม่าคือใต้เท้าชิงเทียนผู้ผดุงความยุติธรรม แต่หลัวเซินหยวนกลับเป็นขุนนางที่คอยควบคุมอำนาจของเหล่าขุนนางในราชสำนัก เมื่อกล่าวถึงเขา ทุกคนรังแต่จะรู้สึกหนาวสะท้าน ไม่กล้าอ้างถึง ไม่มีทางสรรเสริญถึงความดีของหลัวเซินหยวนอย่างน่าชื่นตาบาน หลินเหม่าฟังแล้วก็หัวเราะ ช่างเถิด จะถามเจ้าเรื่องนี้ไปใหญ่ เขาไม่ใช่คนตามตอแยไม่เลิกรา อย่างไรเขาก็กำลังจะไปซานตงแล้ว ที่สำคัญ คนที่นางแต่งงานด้วยคือหลัวซาน เขาไม่กล้าสร้างความบาดหมางกับหลัวซาน ต่อไปต่างคนต่างก็มีทางเดินของตน อาจเป็นดังที่กู้จิงหมิงกล่าวไว้ ไม่แน่ว่าดึงไปดึงมา เขาอาจพบคนที่ตนชอบสักสองสามคนก็เป็นได้ แต่ไรมาหลินเหมาก็ใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรี ในเมื่อกล่าวว่าไม่ชอบ เช่นนั้นก็ไม่ชอบแล้ว เขาควักตั๋วเงินออกมาจากแขนเสื้อ ก่อนส่งให้อีหนิง นี่คือของขวัญจากข้า ข้าไม่อยู่ร่วมดื่มสุรามงคลแล้ว เจ้าเก็บไว้ให้ดี เอาไว้เป็นสินเจ้าสาวของเจ้า อย่าให้หลัวซานแย่งชิงไป แม้เขาจะไม่กล่าวอะไร แต่ในใจก็จดจำแม่นยำนัก มีครั้งหนึ่งข้าดื่มเหล้าอยู่ในหอสุรา เขาช่วยข้าออกเงินไปก่อน พอกลับมายังส่งคนมาตามทวงถึงจวนข้า เขามอบตั๋วเงินจำนวนแปดร้อยตำลึงให้นาง ถือเป็นเงินของขวัญที่ค่อนข้างหนักทีเดียว หลินเหม่ายังพูดต่อ ข้าไปทวงเงินที่จวนของกู้จิงหมิง เดิมคิดว่าทวงคืนได้เท่าไหร่ก็จะมอบให้เจ้าเท่านั้น ทว่าคนผู้นี้ขัดสนมากจริงๆ เจ้าอย่าเชิญเขามาร่วมดื่มสุรามงคลจะดีกว่า ไม่แน่ว่าเขาอาจมากินเปล่า โดยไม่ยอมเสียเงินแม้เพียงตำลึงเดียว สี่ร้อยตำลึงดูไม่ค่อยเหมาะสมนัก เขายังต้องควักเงินของตนเองออกมาอีกสี่ร้อยตำลึง เพื่อรวมให้เป็นเลขมงคล มุมปากของอีหนิงกระตุกนิดๆ สีหน้าแปลกไปเล็กน้อย ญาติผู้พี่หลินเหมาช่าง แตกต่างจากคนทั่วไปจริงๆ ลานด้านนอกเกิดเสียงดังอึกกระทึกขึ้น เครื่องชุดเจ้าสาวจากฝ่ายชายถูกส่งมาแล้ว เป็นบุตรชายสองพี่น้องจากครอบครัวใหญ่ตระกูลหลัว ขี่ม้านำขบวนเข้ามา บนถาดเคลือบสีแดงสดมีหัวหมูวางอยู่ บนหัวหมูคลุมด้วยผ้าไหมสีแดง สัตว์สำหรับเซ่นไหว้สี่ชนิด อาหารทะเล อาหารหมัก ยังมีเครื่องยศสตรี ผ้าคลุมศีรษะที่ฝ่ายชายตระเตรียมไว้ ทุกสิ่งถูกหามเข้าจวนอิงกัวกง อย่างยิ่งใหญ่เอิกเกริก เป็นบรรยากาศครึกครื้นที่ไม่เคยปรากฏขึ้นในจวนมาก่อน อีหนิงถูกบ่าวไพร่พาไปชมชุดเจ้าสาว รอจนนางหันหน้ากลับไปอีกครั้ง ก็พบว่าหลินเหมาจากไปแล้ว กล่องเครื่องประดับถูกขนเข้ามาวางไว้ในห้องโถงกลาง เครื่องยศสตรีที่ถูกประดับด้วยไข่มุกทะเล อัญมณี บุปผามงคลที่ถักทอด้วยเส้นไหมทอง และเครื่องศีรษะหงส์เปล่งประกายสะดุดตาผู้คน ดูหรูหราเลอค่า ตระกูลหลัวตระเตรียมได้พิถีพิถันยิ่งนัก เมื่อได้เห็นเครื่องชุดเจ้าสาวบนหาบคานผ้าไหมสีแดง คลื่นความปิติยินดีของเรื่องมงคลที่กำลังใกล้มาถึง ก็เข้าปกคลุมจวนอิงกัวกงโดยแท้จริง แขกในจวนค่อยๆมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น บรรยากาศคลึกครื้นขึ้นเรื่อยๆ ก่อนวันแต่งงานหนึ่งวัน ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยได้เชิญหลัวอีหุยมาเล่าเรื่องราวการแต่งงานให้อีหนิงฟัง อีหนิงพบพี่สาวใหญ่ขณะที่นางกำลังยืนอยู่ใต้เฉลียง นางกำชับสาวใช้ชราให้จัดเก็บสิ่งของของอีหนิงให้ดี บรรยากาศในจวนเปี่ยมไปด้วยความครื้นเครง อีหนิงเชิญพี่สาวใหญ่เข้ามาพูดคุยด้านใน วันก่อนฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยได้ส่งเจ้าหมิงจูไปยังตระกูลหลัวในตรอกฝูเสียเพื่อจัดเตรียมห้อง สิ่งของที่อีหนิงใช้เป็นประจำในห้องนอนก็ถูกย้ายไปจนหมด ดังนั้นบัดนี้ภายในห้องจึงมีสภาพว่างเปล่า แสงไฟส่องสว่างรอบทิศ สภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยนี้กลับทำให้รู้สึกแปลกไปเล็กน้อย หลัวอีหุยดึงมืออีหนิงมานั่งบนตั่งไม้ ผ่านไปครู่ใหญ่จึงลูบศีรษะนางด้วยรอยยิ้ม หากท่านแม่ยังอยู่ แล้วได้เห็นเจ้าออกเรือน คงต้องดีใจเป็นแน่ นางกล่าวแล้วกระบอกตาก็พลันแดงเรื่อ เสียงต่ำเบาลง ยามข้าแต่งงาน ข้ายังปล่อยวางเจ้าไม่ได้ ช่วงที่เพิ่งแต่งไปยังจวนติ้งเป่ยโห ข้าเป็นกังวลทุกคืนวัน กลัวว่าเมื่อข้าจากไปแล้ว เจ้าจะร้องไห้งองแง หรือไม่สนิทสนมใกล้ชิดกับข้าอีกต่อไป ยามนี้เจ้าใกล้จะแต่งงานแล้ว หลัวอีหุยซับหัวตา ต่อให้แต่งกับหลัวสันยวน แต่ต่อไปก็ถือเป็นภรรยา เป็นมารดาของผู้อื่นแล้ว จากนี้ไป อีหนิงจะไม่ใช่น้องสาวตัวเล็กๆแล้ว ต่อให้ชีวิตจะราบรื่นเพียงใด ก็ต้องประสบกับช่วงเวลายากลำบาก ยามอยู่ในจวน นางเป็นคุณหนูที่ได้รับการพนุถนอมเอาใจ ทว่าหลังแต่งงานออกไป ต้องปรนนิบัติสามีสั่งสอนบุตร จะไม่ประสบความทุกข์ยากเลยได้อย่างไร หากเผชิญความยากลำบากและความน้อยเนื้อต่ำใจ ถ้าสามารถอดกลั้นได้ก็ต้องอดกลั้นไป หลัวอีหุยเองก็เคยผ่านเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน ขาแรกที่ข้าแต่งงานกับพี่เขยของเจ้า ผ่านไปครึ่งปียังไม่ตั้งครรภ์ หงฮูหยินก็เริ่มเสาะหาอนุให้เขาแล้ว หลัวอีหุยกล่าว ก่อนข้าออกเรือน พี่เขยของเจ้าชมชอบข้าเพียงใด ยืนกรานจะแต่งงานกับข้าเพียงผู้เดียว มิเช่นนั้นแล้ว บุตรีคนโตที่กำพร้ามารดาเช่นข้า จะได้แต่งเข้าจวนโห ขึ้นเป็นฮูหยินของท่านซื่อจือหรือ ทว่าในยามที่หงฮูหยินต้องการเสาะหาอนุให้เขา เขากลับยอมรับโดยไม่ปริปาก เคราะห์ดีที่ข้าพอมีวิธี ทั้งยังประจวบเหมาะให้กำเนิดวี่เกอ หลานชายเจ้าออกมาพอดี ถึงได้นั่งในตำแหน่งฮูหยินซื่อจือได้อย่างมั่นคง มิเช่นนั้น พี่เขยของเจ้าก็อาจมีอนุห้องสองห้องสาม อีหนิง เรื่องเหล่านี้พี่สาวไม่เคยเล่าให้เจ้าฟังมาก่อน ผู้อื่นต่างอิจฉาหลัวอีหุยที่มีครอบครัวสามีดี แต่ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วนางต้องแบกรับความลำบากเพียงใด มีบุรุษคนใดบ้างที่ไม่อยากมีภรรยาสามอนุสี่ อันที่จริงอีหนิงรู้เรื่องเหล่านี้ดี แต่ที่วันนี้พี่สาวใหญ่บอกเล่าเรื่องเหล่านี้ให้ฟัง ก็เพราะต้องการให้นางเตรียมตัวให้พร้อม ว่าไม่อาจพึ่งพาบุรุษไปเสียทุกอย่าง บุรุษคือผู้ที่พึ่งพาไม่ได้ กระบอกตาของนางแดงเรื่ออย่างอดไม่ได้ ข้าทราบแล้วเจ้าค่ะ ชาติภพก่อน ลู่เจียเสียเป็นบุตรอนุ สถานะต้อยต่ำ คนข้างกายมีไม่มาก ทว่าหลังจากที่เขาถูกแอบอ้างความดีความชอบ ลู่เจียหรันก็มอบม้าผอมให้เขาสองตัว อีหนิงเห็นแล้ว เดิมนางไม่ได้กล่าวอะไร ทว่าลู่เจียเสียกลับวิ่งตรงมาหน้านาง หัวเราะร่าพลางกล่าวว่า ข้าไล่พวกนางไปอยู่ด้านนอกแล้ว แต่พวกนางเป็นคนที่พี่ใหญ่มอบให้ ข้าจะขับไล่พวกนางออกไปโดยตรงคงไม่ได้ อีหนิง เจ้าโกรธหรือไม่ หากเจ้าโกรธ ข้าจะคืนพวกนางให้กับพี่ใหญ่ อีหนิงทำได้เพียงกล่าวว่าไม่โกรธ แม้ทุกคราที่นางเดินผ่านเรือนด้านนอกนั้น จะอดชำเลืองมองสักสองสามครั้งไม่ได้ ลู่เจียเสียยิ้มพลางถามนาง เจ้าไม่โกรธจริงหรือ ยามนั้นนางแซงทำเป็นยิ้มแล้วพูดว่า ไม่โกรธ หากข้าโกรธก็เท่ากับไม่รักษาคุณธรรมของภรรยาที่ดีแล้ว ลู่เจียเสียโอบไหล่นางไว้ พร้อมหัวเราะเสียงดัง ต่อมาม้าผอมสองตัวนั้นได้ถูกส่งออกไปนอกจวน แต่ก็ยังถูกเลี้ยงดูไว้ในเรือนชนบทด้านนอก อีหนิงไม่รู้ว่าเขาเคยไปเยี่ยมเยือนบ้างหรือไม่ ยามนั้นนางคิดว่าเขาไม่เคยไปทว่าต่อมาเมื่อเขาเปลี่ยนไปเป็นอีกคนที่นางไม่รู้จัก นางจึงไม่รู้แล้ว การแต่งงานครานั้นไม่ได้เอิกกระเริกเช่นครานี้ ในเวลานั้นลู่เจียเสียเป็นเพียงบุตรของอนุ ไม่อาจเนรมิตขบวนยิ่งใหญ่อะไรได้ ครานี้ทั้งครึกครื้นทั้งเปี่ยมไปด้วยความสนุกสนาน ผู้ที่คิดแต่งรับนางเป็นภรรยาผู้นั้นช่างใช้ใจนัก อีหนิงกอดพี่สาวใหญ่ไม่เอื้อนเอ่ยสิ่งใด ไม่รู้เพราะเหตุใดนางจึงบังเกิดความรู้สึกซาบซึ้งใจขึ้นมา อย่าน้ำตาร่วงหล่น หลัวอีหุ้ยกอดกระชับร่างกายบอบบางของนางไว้แน่น อีหนิงคิดถึงชาติภพก่อน ยามที่นางออกเรือน ท่านย่าที่เข้มงวดต่อนางมาโดยตลอด เรียกนางไปตรงหน้าเพื่อสั่งกำชับ นางคุกเข่าลงเบื้องหน้าท่านย่าอย่างแช่มช้า ท่านย่าจับมือนางไว้ กล่าวอย่างอ่อนโยน ครอบครัวเรียบง่าย อ่อนโยนเงียบสงบ จึงเป็นความเรียบง่ายสงบสุข ชื่อของเจ้าข้าเป็นคนตั้ง เจ้าเพิ่งเกิดก็สิ้นมารดา ขณะที่เจ้ายังเป็นเพียงก้อนกลมเล็กๆ พ่อของเจ้าก็อุ้มเจ้าตรงมาหน้าข้า ให้ข้าตั้งชื่อให้ ข้าจึงตั้งชื่อเจ้าว่าอีหนิง ต่อไปเจ้าจะได้อ่อนโยนสงบนิ่ง แต่งงานไปแล้วก็ยังต้องเป็นเช่นนี้ มิใช่เพื่อครอบครัวสามีเจ้า แต่เพราะการเป็นเช่นนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก นั่นเป็นครั้งแรกที่อีหนิงได้รู้ถึงที่มาของชื่อตน และยังเป็นครั้งแรกที่เกิดความรู้สึกทางใจต่อท่านย่า ผู้ที่แต่ไรมาไม่เคยมองนางอย่างเต็มสายตามาก่อน โคมไฟสีแดงด้านนอกสว่างไสว งานเลี้ยงยามค่ำคืนในจวนครึกครื้นอย่างยิ่ง ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยพาเจ้าหมิงจูกับบรรดาคุณหนูของตระกูลฟู่มาเยี่ยมนาง ครั้นเห็นทั้งสองคนกำลังร้องไห้ ก็รีบเข้าไปบอกให้พวกนางหยุดร้อง กลัวว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้ร้องไห้หรือ อีหุย เจ้าก็เหลวไหลตามนางไปด้วย ตามธรรมเนียมแล้ว คืนนี้อีหนิงต้องอยู่กับคนที่ไม่ใช่คนในครอบครัว ทว่าตั้งแต่อีหนิงกลับมายังจวนอิงกัวกง ก็ไม่ค่อยไปมาหาสู่กับตระกูลกู้แล้ว เป็นฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยที่พาคนมาเพิ่มเติมให้ครบจำนวน หลัวอีหุยซับน้ำตา ทั้งยังช่วยเช็ดน้ำตาให้อีหนิง ทุกคนนั่งพูดคุยกันอย่างมีอรรถรส คืนนี้พวกนางให้อีหนิงพักผ่อนแต่หัววัน เพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ต้องใช้พลังงานอย่างแท้จริง อีหนิงพลิกตัวไปมาบนเตียงอยู่นาน นางต้องให้ใต้เมาดับโคมไฟสีแดงที่แขวนอยู่ใต้ชายคา ถึงได้หลับลง วันรุ่งขึ้นยามเมา ท้องฟ้าเพิ่งมีแสงรำไร อีหนิงก็ถูกส่งมามาที่มาพร้อมคนอื่นๆปลุกให้ตื่น ทั้งเรือนด้านนอกและบรรดาสาวใช้บ่าวชาราในห้องครัว ต่างวุ่นวายกันตั้งแต่เช้า ประตูใหญ่ของจวนเปิดออก บ่าวไพร่ในชุดคลุมสั้นสีน้ำตาลแดง ติดตามผู้ดูแลจวนไปที่กำแพงบังรัศมี เพื่อจัดวางโต๊ะยาวสองตัว แขกที่มาร่วมงานทยอยมาลงนามมอบเงิน และของขวัญแต่งงานไม่ขาดสาย วันนี้เหวยหลิงสวมชุดขุนนางฝ่ายบูขั้นสอง มายังเรือนของอีหนิงก่อน อีหนิงเพิ่งชำระล้างร่างกายเรียบร้อย ผมนุ่มละเอียดถูกเกล้าขึ้น นางกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้กลมปักลาย ฟังคำกล่าวของหลัวอีหุย เหวยหลิงมองบุตรสาวของตนที่ยังไม่ถึงวัยปักปิ่นก็ต้องแต่งให้กับผู้อื่นแล้ว บัดนี้นางเกล้าผมเป็นสตรีที่ออกเรือนแล้ว ใบหน้าเล็กจ้อย ช่วงกลางหว่างคิ้วนั้นยังดูอ่อนเยาว์นัก เขาบังเกิดความขมขื่นที่ไม่อาจพรรณนา ด้วยอายุของนางในวัยนี้ยังไม่ถึงเวลาออกเรือน นางยังเด็กนัก ทว่าหลัวเซินยวนกลับเป็นบุรุษเต็มตัวแล้วเวยหลิงให้อีหนิงลุกขึ้น อีหนิงจึงลุกขึ้นพลางมองเขาอย่างงุนงง ท่านเป็นกระไรไปหรือเจ้าคะ เวยหลิงพบว่าบุตรสาวยังสูงไม่ถึงช่วงบ่าของเขาด้วยซ้ำ ก็รู้สึกหดหู่เล็กน้อย คราก่อนที่เจ้าเทียบกับพ่อ เจ้าก็สูงเท่านี้ ใต้เหมาที่อยู่ด้านข้างหัวเราะ ท่านกัวกง สองสามเดือนมานี้ คุณหนูสูงขึ้นครึ่งชุนแล้วเจ้าค่ะ ข้าดูแล้วไม่เห็นจะสูงขึ้นสักเท่าไร เวยหลิงพึมพำ อีหนิงรู้สึกว่าน้ำเสียงของเขาฟังดูเศร้าสลดเล็กน้อย เวยหลิงยื่นมือออกไปหมายจะลูบศีรษะนาง ทว่าซ่องมามารีบห้ามไว้ นายท่านกัวกง ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้คุณหนูต้องออกเรือนแล้วนะเจ้าคะ เวยหลิงจึงทำได้เพียงวางมือลง เขามองร่างเล็กบอบบางของอีหนิง ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงงึมงำ ถึงจะกล่าวว่าแต่งให้กับพี่ชายเจ้า แต่หากเขารังแกเจ้า เจ้าต้องกลับมาบอกข้า จะอย่างไรพ่อก็เป็นผู้บัญชาการเสวียนฝู หรือเจ้าอาจไม่ต้องอยู่ที่นั่นนาน ทุกฤดูกาลจะกลับมาพักที่จวนอิงกัวกงสักเดือน หรือสองเดือนก็ย่อมได้ หรือจะให้พ่อพูดกับหลัวเซินยวน ว่าหลังแต่งงานแล้ว ให้เจ้ากลับมาพักที่นี่ก่อน รอปักปิ่นแล้วค่อยกลับไป ในเมื่อตระกูลหลัวก็มีคนผู้นั้นอยู่ เขารู้ดีว่าคำพูดนี้ของเขาฟังดูไร้เหตุผล แต่งออกไปแล้วจะกลับมาอาศัยที่บ้านได้อย่างไร ดังนั้นพอพูดไปเรื่อยๆ เสียงก็ค่อยๆแผ่วเบาลง ถึงจะกล่าวว่าระยะเวลาที่ได้อยู่ร่วมอาศัยกับเว่ยหลิงไม่นานนัก แต่อีหนิงก็ชอบเขา เมื่อนางได้ยินก็หัวเราะ พลางผงกศีรษะ หากข้ามีเวลาจะกลับมาเยี่ยมท่าน ตรอกฝูเสียอยู่ห่างจากจวนอิงกัวกง เพียงช่วงเวลาเดินทางครึ่งชั่วยามเท่านั้น ถึงจะเป็นเช่นนี้ก็ไม่ใช่จวนอิงกัวกง เว่ยหลิงลอบคิดในใจ ผู้ดูแลด้านนอกต้องการเชิญเว่ยหลิงออกไป มีแขกบางคนต้องให้เขาต้อนรับ เขาถึงได้เดินออกไปจากเรือนของอีหนิง ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยพาเจ้าหมิงจูกับฮูหยินติ้งเป่ยโหที่มีครอบครัวสมบูรณ์มาที่นี่ พอเจ้าหมิงจูเห็นนางสวมชุดมงคลสีแดงสด ก็ยิ้มพลางปรบมือ เป็นยามนี้ที่งดงามที่สุด น้ำเสียงอ่อนโยนอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เจ้าหมิงจูกดบ่าของอีหนิงให้นั่งลงหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เพื่อให้ฮูหยินติ้งเป่ยโหปักปิ่นทองให้นาง
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ